ไปรวมกันไปรวมกัน อันนี้ของทางนู้นมาแล้วรวมกัน
อะไรนะนามสกุลศรีวิชัย
ศรีวิชัย
มีอยู่คนเดียวเขาก็สอนอยู่คณะมนุษยศาสตร์ไออาจารย์อะไรนะพงษ์
ศรีนอกไหม
อาจารย์อะไรพี่โฟมพี่อาจารย์อะไรคะ
ไม่ใช่ ด็อกเตอร์อะไรนะที่นามสกุลศรีวิชัย
ที่สอน
ที่แฟนของนั่น ดูดิเดี๋ยวนี้ความจำพระอาจารย์แก่แล้ว
สัญญาไม่เที่ยงพระอาจารย์
ปัญญาไม่เที่ยง
สัญญาไม่เที่ยงจำไม่ได้
อันนี้พอดีเมื่อก่อนมันเป็นเล่มพระอาจารย์เราทำเป็นชุดชุดละ4เล่ม มารวมกันชุดนี้นะพระอาจารย์คืออย่างนี้อาจารย์ตัง สั่งมา 1,000 ชุดใช้งบไปประมาณ2 ล้าน มอบให้กับผู้ที่มาเป็นเจ้าภาพใน งาน ฉลองโบสถ์พระอาจารย์ตังก็เลยสั่งทำเป็นกล่อง
ผลงานของอาจารย์บรรจบนะอาจารย์บรรจบนะ
อาจารย์ปัญญาทั้งหมดเลย ไม่ใช่อาจารย์ปัญญาผู้อำนวยการสื่อสารไตรปิฎก พอดีเพื่อน เรียน สื่อสารไตรปิฎกเขามีผลงานทางวิชาการมาหนังสือเล่ม อ๋อ ได้ยินชื่อพระอาจารย์มานานแล้ว
อาจารย์ขออนุญาตเจ้าค่ะขอโอกาส1 2 3อาจารย์เจ้าขาขอให้โยมกล่าวพระอาจารย์ รองศาสตราจารย์ดร มหาพจน์สุวโจเป็นพระอาจารย์ที่อยู่วิทยาลัยสงฆ์บุรีรัมย์แต่ปัจจุบันอยู่ที่วัดปราสาทสูง
จากนี้ไป9 กิโล
9 กิโลก็เทียนในวันนี้เราจะได้ถวายที่วัดปราสาทสูงซึ่งทำอะไรเราก็จะได้ยิ่งสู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 งขึ้นไปเรื่อยๆเป็นมงคล
อ๋อ
นะคะสำหรับวันนี้ซึ่งพระอาจารย์เนี่ยต้องขออนุญาตกล่าวนิดนึงพระอาจารย์นี่ได้เจอกับท่านเมื่อสมัย10 กว่าปีก่อนท่านเป็นมัคคุเทศก์ที่เก่งมากท่านจบด็อกเตอร์ที่ศรีลังกาท่านจะมี
โอ้ อ๋อ
ทำวิจัยหนังสือทุกปีแล้วก็ปัจจุบันท่านก็มีทำข้อมูลประวัติศาสตร์ศรีลังกาลงใน TikTok ด้วยก็ฝากติดตามชื่อ แอคเคาท์ว่าอะไรพระอาจารย์
ลังกากุมาร
ลังกากุมารหนังสือท่านอ่านแล้วนี่นะคืออย่าลืมว่าศรีลังกาเนี่ยเป็นแหล่งพุทธศาสนาที่มาเมืองไทยเราไม่ได้มาจากอินเดียมาจากมหาปุระอะไรที่ไหนไม่รู้
โยมไปศรีลังกามากับพระอาจารย์มาที่ระนา
เรามาจากศรีลังกาแล้วท่านเนี่ยเป็นมัคคุเทศก์ที่ว่าใครในเมืองไทยจะไปศรีลังกานะต้องนิมนต์ท่านอ่ะเป็นมัคคุเทศก์ เอกถ้าเราไปนะเราฟังบนรถนะเราจะรู้สึกว่าโอ้โหเหมือนกับเราเกิดในศรีลังกาเลย
เออ โอ้
แล้วก็กี่ครั้งกี่ครั้งขนาดพระอาจารย์
อย่าไปอีก
พระราชพระที่วัดสังฆทาน
สังฆทาน
พระสังฆทานอ๋อพระอาจารย์ไพลิน
จะไปสีลมจะไปบริจาคนะคะต้องนิมนต์ท่านไปเป็นที่ปรึกษา
พระอาจารย์ไพลิน
ถ้ามีโอกาสพวกเราได้ไปศรีลังกานะได้ไปฟังท่านบรรยายประวัติศาสตร์ศรีลังกาแล้วจะประทับใจแล้วก็ชื่นชมว่าพระอุบาลีที่ศรีลังกาเป็นยังไง
อ๋อจริงมันมีเพื่อนผมไปด้วย น้องหลิง หลิง เป็นเพื่อนอยู่ในกลุ่มเรา
ค่ะก็ขอเชิญหัวหน้า
อ๋อเก่งก็แค่แนะนำแล้ว
เจ้าค่ะก็วันนี้นะคะก็จะเป็นคณะกองทุนดอกบัวกลางน้ำซึ่ง นำทีมโดยคุณรุ่งชัยวิริยะบัณฑิตกุลและก็พี่พงศ์นะคะคณะเนี้ยจะมีการเดินทางถวายเทียน
ขอโทษนะขอโทษ
พรรษาทุกปีต่อเนื่องกันมาโดยเฉพาะภาคอีสานซึ่งครั้งนี้ที่มาเพราะว่าพระอาจารย์บอกว่าเธอก็วนไปวนมาทุกปี เธอก็ไม่เคยแวะมาหาคือไม่เคยจะแบบมาแวะกราบท่านเลยอะไรประมาณนี้ก็ปีนี้บอกเบิ้มเบิ้มเลยจัดให้ นะเจ้าค่ะก็ขออนุญาตกล่าวคำถวายเทียนพรรษาผ้าอาบน้ำฝนเพื่อเป็นสิริมงคลก็ตั้งนะโมสามจบนะเจ้าค่ะตั้งนะโมพร้อมกันนะเจ้าค่ะ นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังพันเต
อิมานิมะยังพันเต
วสิกะปะทีปานิ
วสิกะปะทีปานิ
วสิกะสาติกานิ
วสิกะสาติกานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
สีละวะโต
สีละวะโต
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
ระตะนัตตยัสสะ
ระตะนัตตยัสสะ
อภิปูชนายะ
อภิปูชนายะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
สีลวา
สีลวา
มานิ
อิมานิ
วสิกะปะทีปานิ
วสิกะปะทีปานิ
วสิกะสาติกานิ
วสิกะสาติกานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
พุทธสาสนัสสะ
พุทธศาสนัสสะ
จิรัตถิติยา
จิรัตถิติยา
เจวะ
เจวะ
อัมหากันจา
อัมหากัญจะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
เปตานัง
เปตานัง
สัพเพสัญจะ
สัพเพสัญจะ
เทวตานัง
เทวตานัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
ตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะ
นิพพานายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่ ผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ ข้าแต่ท่านผู้ทรงศีลผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายเที ทียนพรรษา
ขอน้อมถวายเทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แด่ท่านผู้ทรงศีล
แด่ท่านผู้ทรงศีล
เพื่อบูชาซึ่งพระรัตนตรัย
เพื่อบูชาซึ่งพระรัตนตรัย
ขอท่านผู้ทรงศีล
ขอท่านผู้ทรงศีล
โปรดรับเทียนพรรษา
โปรดรับเทียนพรรษา
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน
เพื่อความดำรงยั่งยืนนาน
แห่งพระบวรพุทธศาสนา
แห่งพระบวรพุทธศาสนา
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์และความสุข
พร้อมทั้งเพื่อประโยชน์และความสุข
แก่มารดาบิดา
แก่มารดาบิดา
ญาติสาโลหิต
ญาติสาโลหิต
มิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วยังปรโลกด้วย
มิตรสหายที่ล่วงลับไปแล้วอย่างปรโลกด้วย
กับเทพดาทั้งหลายทั้งปวง
กับเทพยดาทั้งหลายทั้งปวง
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพานตลอดกาลนานด้วยเทอญ
จงเป็นไปเพื่อพระนิพพานตลอดกาลนานด้วยเถิด
สาธุ ตัวแทน
เข้ามาประเคนกันนะคุณจิงเข้ามา
ตัวแทนค่ะ
ผู้ชายนำ
เจ้าภาพ
ผู้ชายนำพี่โต
คุณจิงคุณจิงเข้ามา
พี่จิงพี่จิงค่ะจิงคะ
คุณจิงเนี่ยเจ้าภาพ พี่มาตรงนี้โอเค
สาธุถวายเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุ
ยกเลยยกเลย สาธุ สาธุ ยกเลย คุณโจ้มาประเคนหนังสือ คุณโจ้มาฝั่งนี้
ข้างนู้นได้ไหม
ประเคนหนังสือประเคน เดี๋ยวหนังสือชุดหนึ่งชุดนี้ของนะ
ต้องให้ อาจารย์ปัญญาแล้วล่ะเป็นหลักฐาน
ถวาย สาธุ โอเคสวย ยก สาธุ ไปนั่ง